โอ้โหเอาละเอาละเราแนะนำตัวหน่อยดีกว่าไหมอ่าเอาละครับแม่ เฮ้ย กิดกิด
ครับผม
แกฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยแล้วฉันก็ไม่เลิกไม้อย่างเขาด้วย ฉันอายุมากสุดแล้วนะแก
ผมก็อายุรอจากพี่นะเนี่ย
เอาละครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สังเกต
โอ้เอาละเอาละ เอาแนะนำตัวกันหน่อยครับด้านนั้นครับอ่า
โอ้โหจัดเต็ม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ลูกเด็ก
โอ้โหลูกดีมาก โอ้โห
ที่สุดอ่ะที่สุดคนนี้
หล่อจริงๆ จ้างมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่พัน
สี่พันคุ้มนะได้เสื้อหนึ่งตัวนะ
เอาแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครมาจาก
เหมาะสมแล้วจริงๆ อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่แฟรงค์ได้อะไรมาคะเนี่ย
เออได้ได้วายมาครับได้ครับวาย
วายครับ
แม่หอมมาก
ครับวายกระฉูดครับวายกระฉูด เขาเปิดวายกระฉูดขึ้นมาเอาละต่อไป
ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมปอซ่าขับครับ
เฮ้ อ่าฮะ
สวัสดีครับผมวินสตาร์ขับครับ
เราหลุดมาอยู่คนเดียวนะสวัสดีครับแซมซาขับครับ
เฮ้
สวัสดีครับผมโสเดอะสตาร์ห้าหรือว่าโสเทเลเบรครับผม
เย้
สวัสดีค่ะสาวเชลเบรกค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะขวัญนะคะจาก Entertainment Update ค่ะหรือว่า อี ยู นะคะ
ผมเหรอ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยนายนาย นาย เราเดี๋ยวก่อนเรานี่เต้นจนกระดูกลั่นไอ้นี่หวัสดีครับ เออ
ผมเก่งวาโยเดอะสตาร์หกครับ โอ้จุ๊บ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 
อ่าอ่าอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะกิ่งเดอะสตาร์ห้านะคะจาก Entertainment Update ค่ะ
น้องเมย์ต่อเลยน้องเมย์ต่อเลย
เมย์ปวีชดาค่ะเดอะสตาร์สี่ค่ะ
เออ
Entertainment Update ค่ะ
เย้ เอาละอ่าต่อไปพี่ม้าพี่ม้าพี่ม้า
ครับสวัสดีครับมาร์ชครับ Entertainment Update ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะแหม่มค่ะ
สวัสดีครับบาสครับผมจาก Entertainment Update ครับผม สวัสดีครับผมแอมครับ
น้ำนุ่นค่ะพวกเราจากรายการ
เอ๊ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะครับสวัสดีครับผมแฟรงค์มักกะชนครับเดี๋ยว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 เออเออเออ สวัสดีครับผมแฟรงค์มักกะสนครับ
สวัสดีครับผมกฤษกรภูมิรัตน์ครับ
และนี่คือรายการคุยกันแฟรงค์ ครับโอ้โห วันนี้สนุกสนานนะได้ออกไขมันกันอย่างเต็มที่
ครับ ถูกต้อง
ครับผม
โอ้เหงื่อนี่ออกหน้าผากล้างเลยทีเดียว
เออ
นะฮะ เราสองคนนะ
ผมบางๆอยู่เอาละครับผมตอนนี้นะฮะนี่ก็คือพิธีกรจาก
เออ
ActsChannel นะครับทั้งหมดขอบคุณทุกคนมากๆครับที่วันนี้มาร่วมเป็นเกียรติกับเรานะครับในงาน Second Anniversary ActsChannel with the Star เจ็ด นะครับผมแหมตอนนี้ให้ทุกคนไปสูดสูดอากาศออกซิเจนกันก่อนนะเพราะว่าพี่ถ้าจะหายใจทางเหงือกแล้วเอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ถูก
เดี๋ยวขอน้องนุ่นกับหนอนเนาะอยู่กับพี่ก่อนเร็วเออ
ได้ค่ะ มาค่ะ โอ้โห
ฮะ
ไม่คิดจะปล่อยน้องนุ่นไปก่อนแล้ว